สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกๆคน สวัสดี ทุกคนสบายดีไหมคะ ส่วนพี่กุ้งสบายดีนิดหน่อย <laughs> วันนี้พี่กุ้งจะมาอัปเดตค่ะ เรื่องครีม Eucerin นะคะ ว่าใช้แล้ว เป็นยังไงมั่ง แล้วก็มาตอบคำถามเพื่อนๆที่คอมเมนต์มาค่ะว่า พี่กุ้ง พี่กุ้ง ครีม Eucerin น่ะ พี่กุ้งไม่ต้อง พี่ไม่ต้องใช้ทุกอันได้ไหม ทุกตัวได้ไหม เพราะว่ามันแพง บอกว่าพี่กุ้งบอกว่า โอ้ย ใช้ได้ นี่เลย โชว์เลยนี่ ค่ะ ใช้ได้ค่ะ อันดับแรกก็คือ เราต้องซื้อเวลามันลดราคา อย่าซื้อตอนมันเต็มราคา เพราะเต็มราคามันแพง แล้วก็ซื้อตอนลดราคา พี่กุ้งก็ซื้อที่บูสบางทีก็ซื้อ2แถม1อะไรอย่างนี้ ไม่งั้นก็ซื้อ 25% off อย่างนี้ค่ะ ค่ะ พี่กุ้งก็จะแนะนำให้เพื่อนที่คอมเมนต์เลยนะคะว่าครีมตัวไหนที่ต้องใช้ เราไม่ต้องใช้ทุกตัว ก็มีนี่ค่ะ เซรั่มตัวนี้เลยนะคะ เซรั่มตัวนี้ ไม่รู้มันกลับหัวกลับหางหรือเปล่า พี่ก็ไม่รู้นะเนี่ย <laughs> นี่แหละเซรั่มตัวนี้ค่ะ แล้วก็มีตัวนี้เลยค่ะ ครีมทากลางวัน แล้วก็มีตัวนี้ครีมทากลางคืน แล้วก็มีตัวนี้ครีมกันแดด ใช้50เลยนะ เพราะว่าหน้าเราเป็นฝ้าจุดด่างดำใช้50ไปเลย ตัวนี้ไม่ต้องใช้ของยี่ห้อมันก็ได้ ใช้ของยี่ห้อไหนก็ได้ ดีเหมือนกัน แต่ของพี่พี่ใช้ของเขาค่ะ แล้วพี่กุ้งก็จะมาอัปเดตหน้าก็คือ พี่กุ้งไม่ได้ใช้ครีม Eucerin มา4 อาทิตย์แล้วค่ะ เพราะพี่กุ้งไม่สบายเป็นแบคทีเรียในหนังศีรษะ แล้วมันลามลงมาที่หน้า ทุกคนได้เห็นอยู่ค่ะ นี่ตรงนี้ พี่กุ้งเลยทาอะไรไม่ได้ นี่คือหน้าสดมาอัปเดตนะคะ นี่คือ4 อาทิตย์ ที่พี่กุ้งไม่ได้ใช้ 4 อาทิตย์นะคะ ค่ะพี่กุ้งใช้แค่ครีมหมอให้มาแต้ม ที่เป็นแดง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 เพราะว่ามัน ตรงไหนที่มันแดงแดงพี่กุ้งก็จะแต้มเลยใช้ครีม Eucerin ไม่ได้ค่ะเพราะว่า เดี๋ยวมันไป เกิด อะไร ยามันเข้ากัน พี่ก็พูดไม่ถูก นั่นแหละค่ะพี่กุ้งก็เลยหยุดใช้ไปอาทิตย์หนึ่งแต่ดูหน้าพี่กุ้งไม่กลับมาดำเหมือนเดิมนะ ครีมบางตัว ถ้าเราหยุดใช้ปุ๊บประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ย จะดำมาเลยค่ะดำมาเลยปืดปืดขึ้นมาเลย จริงไหมคะ แต่ครีมตัวนี้ไม่ค่ะพี่กุ้งหยุดใช้มาอาทิตย์หนึ่งพี่กุ้ง confirm จริง เรา เอาหน้าสด มาให้กันดู เห็นกันสดๆแล้วเราก็จะ ใช้แสง ที่เป็นนี่คือแสงที่อยู่ในบ้านไม่มีแสงไฟ หรือว่าแสง ring light อะไรมาส่องที่หน้าพี่กุ้งให้เห็นว่า ให้มันดูดีขึ้นนะคะแต่ไม่ใช่ค่ะนี่คือ หน้าสด แล้วก็ถ่ายสดๆค่ะ ดูได้เลยค่ะ แล้วหน้าพี่กุ้งรู้สึกว่าหน้าพี่กุ้งมันเต่งตึงขึ้นด้วยนะคะไม่ใช่แค่ว่า ฝ้ามันจางลง ถึงฝ้าพี่กุ้งจะไม่หายไปหมดเลยก็ขอให้มันจางลงก็ยังดีใช่ไหมคะทุกคน นี่คือพี่กุ้ง confirm เลยค่ะทุกคนที่เป็น ฝ้าและจุดด่างดำสมควรใช้ครีมตัวนี้ค่ะ เพราะพี่กุ้งเอาหน้าพี่กุ้งเป็นประกันค่ะ ว่าใช้ดีจริงพี่กุ้งใช้จริง ไม่ได้มาหลอกไม่มาโกหกกัน อัปเดตให้เห็นกันทุกเดือน ว่าความแตกต่าง มันดียังไงถ้าใครยังไม่ได้ไปดู คลิป ก่อนๆที่ตอนพี่กุ้งเริ่มใช้ครีม Eucerin นะคะ ให้ไปดูได้เลยค่ะว่าหน้าพี่กุ้ง ว่ามันดำขนาดไหน หลังจาก วันนั้นจนถึงวันนี้ความเปลี่ยนแปลง ของหน้าก็คือ เห็นได้ชัดเจน ค่ะ ค่ะวันนี้พี่กุ้งก็ไม่มีอะไรมากแค่มาอัปเดตหน้าให้เห็น ค่ะว่าไม่ได้ใช้มา4 อาทิตย์ แล้ว น่าจะกลับมาดำไหมไม่ค่ะไม่กลับมาดำแล้วก็ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆว่า ไม่ต้องใช้ทุกอย่างก็ได้ ใช้แค่ที่พี่กุ้งโชว์ ค่ะ ก็แค่นั้นมันก็ใช้ได้ ไม่ต้อง ไปเสียเงินเยอะนะคะเสียแค่นั้นแหละเพราะว่า ครีมพวกนี้ที่ใช้มานะ จะ4 เดือนยังไม่หมดเลยค่ะคุ้มนะ พี่กุ้งว่าคุ้มมากถึงมันแพงจริง แต่ใช้มา4 เดือนยังไม่หมด คิดดูว่า มันคุ้มขนาดไหน เราสมควรที่จะลงทุนอะไรที่ มันแพงนิดนึงแต่มันใช้ได้นานแล้วก็เห็นผลจริง พี่กุ้งเอาหน้าพี่กุ้งรับประกัน นี่ค่ะ เต่งตึงด้วยวันนี้ หน้าไม่ได้ทาอะไรนะคะล้างหน้าแค่เขียนคิ้วนิดๆเพราะว่าคิ้วไม่มี <laughs> แล้วไม่มีครีมไม่มีครีมอะไรเลยไม่มีครีมกันแดดเลยไม่มีอะไรเลยเพราะพี่กุ้งงดใช้เลย4 อาทิตย์ ค่ะ คลิปนี้ก็ กดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้นำเนเดอร์ เป็นกำลังใจให้กัน ใครที่เป็นฝ้าก็ ดูแลกันไป มันไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เราเจ็บปวด แต่มันทำให้เราปวดใจ พี่เป็นมาหลายปีพี่รู้ว่ามันคืออะไร มันไม่ทำให้เราเจ็บ แต่ว่าเวลาเราจะทำอะไรเดินไปไหนทำอะไรมันทำให้เราโอ้หน้าฉันหน้าฉันแต่ตอนนี้พี่กุ้งอ่ะ ไม่ต้องแต่งหน้าก็ได้ค่ะ confirm ค่ะคลิปนี้แค่นี้นะคะเพื่อนๆขอบคุณค่ะ ที่กดไลค์กดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอให้ ทุกคนมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ